ดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับ ที่ กำลังชม ถ่ายทอดสดช่องโชคลาภวาสนา channel นะครับ ในขณะนี้หรือ คนที่กำลังชมย้อนหลัง ครับผม วันนี้ทางช่องก็มี แนวทาง เลขล่าง และก็แนวทางเลขบน มาให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ได้ชมกันครับ อันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ เลขล่างก่อนนะครับ บันไดเลขล่างครับผม เลขล่าง หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างผมจะให้ดูนะครับผม หลักหน่วยล่าง <coughs> หลักหน่วยล่างนะครับ ตัวนี้ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวนี้ออกสามศูนย์เดี๋ยวผมจะได้ไปดูก่อนนะครับทีละตัวศูนย์ สอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหรือก็หกครับ อันนี้จะให้ดูนะครับว่ามันออกตัวไหนบ้าง ศูนย์ตัวนี้ออกสามศูนย์ อันนี้เป็นเลข บันได หลักหน่วยศูนย์ตัวนี้ออกสามศูนย์ หกตัวนี้ออกหนึ่งหก หกเลยก็มาสอง นะครับออกหกสอง หนึ่งตัวนี้ ออกหนึ่งหนึ่ง เจ็ดตัวนี้ก็ออกหกเจ็ด พอเจ็ดตัวนี้ก็ลงมาหนึ่งก็ออกเก้าหนึ่ง พอเก้าหนึ่งแล้วก็มาหกตัวนี้ก็ออกสี่หก พอหกตัวนี้ไปไหนครับลงตัวนี้ครับ ก็ออกหกหกนะครับ แล้วก็นะครับมันจะเหลืออยู่ที่หนึ่งแปดและหกนะครับผม เป็นหลักหน่วย <coughs> เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยล่างงวด สิบหกตุลานะครับ หลักหน่วยล่าง งวดสิบหกตุลา หน่วยล่างนะครับอันนี้นะครับงวดสิบหกตุลาคม หน่วยล่างเราก็จะมีหนึ่ง แล้วก็หก แล้วก็แปด ในตัวใดก็ตัวหนึ่ง นะครับ หลังจากที่งวดที่แล้วนะครับ มันจะออกหกหก จากสี่หกแล้วก็มา หกหก หนึ่งแปดหก คือหลักหน่วยล่าง งวดนี้นะครับงวดสิบหกตุลาคม นะครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับหก ก็ออกสี่หกลงมาหกก็ออก หกหก นะครับถ้าขึ้นไปแปดจะเป็นแปดอะไร ถ้าไปหกอีกจะเป็นหกอะไร เอฟ ซี ก็ลองคิดดูนะครับ ก็ลองคำนวณดู ถ้ามาหนึ่งก็จะเป็นอะไรสามหนึ่งหรือเปล่า หรือแปดหนึ่งนะครับ ก็ว่ากันไปอันนี้สำหรับ หลักหน่วยล่าง <coughs> สำหรับเลขบน เลขบนนะครับเดี๋ยวแอดมิน ทางช่องจะให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอา อุปกรณ์ มา สรุปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับจะให้ดู จะให้ดูก่อน มันจะเป็น เลขบนนะครับเลขบน ทีนี้จะให้ดูบน <coughs> บนนะครับ บนนะครับ สำหรับเลขบน เราก็จะให้ดู ที่งวดที่ออกงวดที่แล้วนะครับ จะให้ดูหลัก หลักสิบบน หลักสิบบนครับ หลักสิบบนเราได้มาเลยครับ สิบบนห้า แปด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ ห้าแปดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ออกศูนย์สอง นะครับศูนย์ ศูนย์สองเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ หลักสิบบนห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ห้า สิบบนนะครับ ห้าตัวนี้ไม่โชว์สอง ไม่โชว์สองตัวครับโชว์แค่หลักสิบ ห้า พอมาแปดตัวนี้ออกแปดสอง นะครับใกล้กันนะครับ ห้าแปดแล้วก็เจ็ดพอมาเจ็ดตัวนี้ ออกเจ็ดแปด เจ็ดแล้วก็มาหนึ่งพอหนึ่งตัวนี้ ออกหนึ่งสองนะครับ พอหนึ่งมาแล้วแล้วก็ศูนย์ เข้ามาศูนย์เป็นหลักสิบนะครับก็ออกศูนย์สอง ตัวนี้มันจะดูได้สองทางครับศูนย์ตัวนี้ก็มาศูนย์สอง นะครับมันจะมาสองทาง ถ้ามาศูนย์ห้า ห้า แปดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์ ถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นแปดหรือเปล่า หลักสิบบนหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าศูนย์ แต่ถ้าลงมานี้นะครับ ลงมาข้างล่าง ห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ สิบล่าง ไอ้สิบบนงวดต่อไป จะเป็นสองหกศูนย์หรือสี่ครับ ถ้ามาหกจะเป็นหกอะไร หกศูนย์ หกสองหรือหกสี่ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ <coughs> เดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะครับ สรุปให้ดูเลยครับผม ถ้าเลขบนนะครับ อันนี้เลขล่างก่อน เลขล่างก่อน หลักหน่วยล่าง อันนี้สรุป ทางช่องสรุปให้แล้วนะครับสำหรับ คลิปที่แล้ว หลักหน่วย ล่างนะครับ ก็จะเป็นแปดยึดแปด ก็จะมีหนึ่งแปดแปดแปดหกแปดสามแปด เจ็ดแปด นะครับ วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่าง อันนี้เพิ่มเติมนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียว ตัวเดียวก็คือ แปดนะครับ วิ่งล่างแปด แปดนะครับ ถ้าตามสูตรแปดจะอยู่หลักหน่วย แปดอยู่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราจะมาดู บันไดบน <coughs> บันไดบันไดบนกัน นี่เข้าสามงวด สี่งวดติดแล้วนะครับสำหรับสองตัวบน ห้าแปด แปดตัวนี้ ออกแปดสอง เจ็ด พอ แปดสองก็มาเจ็ดเจ็ดนี้เป็นเจ็ดแปด พอเจ็ดแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งสอง พอสองตัวนี้ ก็มาศูนย์เป็นศูนย์สอง หรือจะมาตัวนี้ก็ได้ เพราะว่ามันไปได้สองทางศูนย์ตัวนี้จะมาเป็นศูนย์สอง ถ้ามาลงมาตรงนี้จะเป็น หก เราก็จับเอาครับ มีหกอยู่นี่มีถ้าลงมาหกมันก็จะเป็นหกศูนย์ หกสี่ หกหก และหกสอง นะครับอันนี้ถูกสี่งวดติดแล้วนะครับห้าแปด แปดตัวนี้ ออกแปดสอง เจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด หนึ่งตัวนี้ ออกหนึ่งสอง พอเข้าหนึ่งเนี่ยครับมันแยกได้สองทางศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองถ้าขึ้นมา ตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งหรือศูนย์ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะครับ ถ้า <coughs> บนนะครับ บนสองตัวบน สอง ตัว บน สิบหก ตุลา หกหก สองตัวบนสิบหกตุลาคม หกหก บน อันนี้สองตัวนะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะออก ที่จะออกตามนี้นะครับ เพราะว่าตามบันไดแล้วมันถูกสี่งวดติดแล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่ห้าไม่น่าพลาดครับ ไม่น่าพลาดนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่จะออกนะครับ ไล่ให้ดูนะครับ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ถ้ามาศูนย์ตัวนี้ ศูนย์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น ใกล้ๆครับผม สี่ ถ้ามาสี่นี้จะเป็นสีอะไร ถ้ามาหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ ดูให้นะครับ อันนี้จะเป็นบนนะครับ ถ้าขึ้นมาข้างบน ถ้าบันไดการเดินขึ้นมาหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งห้า จะมีหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ถ้ามาแปด ก็จะเป็นแปดห้า แปดห้า แปดสาม และแปดหก <coughs> ถ้าลงมา ตรงนี้ ถ้าศูนย์ถ้าไม่ขึ้นบน ก็จะมีอยู่นี่ครับ จะมีศูนย์ ศูนย์มาแล้วมันจะไปไหนจะ ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองนะครับ ถ้าลงมานี่ก็จะเป็นหกถ้ามานี่ก็เป็นสี่ ถ้ามานี่ก็เป็นเจ็ด ถ้ามานี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดถ้ามาห้า เดี๋ยวจะเขียนให้ดูครับ เดี๋ยวจะบอกตัวเน้นด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ถ้าเข้ามาตรงนี้ ถ้าเข้ามาตรงนี้ ถ้าศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สองถ้าลงมาตรงนี้ ถ้าลงมาหกนะครับ จะมีหกอะไร ถ้าลงมามี หกสอง เห็นไหมครับหกสองหกศูนย์หกสี่ หกสอง หกศูนย์ และหกสี่ มีโอกาสสูงมากที่จะออกตรงๆนะครับที่จะออกตรงๆแบบไม่กลับเลยนะครับแต่กลับไว้ก็ดีนะครับ ไปแล้วไม่กลับไม่ได้นะครับ ไปมีขาไปแล้วก็ต้องมีขากลับนะครับ ส่วนขากลับเราจะเป็นรองรองไว้ก่อน นะครับแต่ส่วนมากจะเอาตรงๆดีกว่า นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันจะเป็นตรงอยู่แล้วนะครับ ที่จริงคือไม่ต้องกลับ แต่เพื่อเอาความชัวร์ก็กลับก็ได้ จะออกตรงๆมีอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกตรงๆจะออกตัวกลับมันจะมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาตรงก็ตามนี้ มีสิทธิ์ออกตรง สูงนะครับ แล้วก็หกสอง หกศูนย์ หกสี่ ถ้าเข้าห้า ก็จะเป็นห้าเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับห้าเจ็ดห้าหนึ่งเดี๋ยวจะบอกตัวเน้นด้วยนะครับ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าหนึ่งมันชนกันนะครับชนกันที่ตัวบนครับเห็นไหมครับ แปดตัวนี้ออกแปดสอง หลักสิบนะครับเจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด พอเจ็ดแปดแล้วมาหนึ่งหนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งสอง พอหนึ่งสองแล้วก็ขึ้นมาศูนย์ก็ออกศูนย์ศูนย์สอง ลงมาข้างล่างก็ได้ศูนย์สองนะครับอันนี้ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นไอตัวห้าหนึ่งหนึ่งห้าน่าจับตามองมาก เพราะว่ามันชนทั้ง ขึ้นบนนะครับขึ้นบนนี่ก็เป็นหนึ่งห้า มานี่ก็มีหนึ่งห้านะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็น ห้าเจ็ด นะครับห้าเจ็ด หกสี่ ถ้าซื้อ ทั้งที่ทางช่องให้นะครับซื้อทุกตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีสิทธิ์ สูงมากนะครับผมที่จะออกในนี้นะครับซื้อบนอย่างเดียว นะครับซื้อบนอย่างเดียวไม่ต้องซื้อล่าง เพราะหลัก เราบนคือบนล่างคือล่างนะครับ และมีสิทธิ์ไม่ต้องกลับด้วย ทีนี้นะครับเราจะมาดูกัน มาห้าเจ็ดถ้ามาห้ามันเป็นห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่ ถ้าศูนย์ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับ ห้า แปดแปดตัวนี้ออกแปดเจ็ด พอเจ็ดตัวนี้ อ๋อ แปดตัวนี้ออกแปดสอง เจ็ดตัวนี้ออกเจ็ดแปด หนึ่งตัวนี้ออกหนึ่งสองศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สอง มาห้าก็มีห้าเจ็ดกับห้าสาม ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสาม เราสรุปได้เลยครับว่านะครับ เลขบนงวดสิบหก ตุลาคมนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดนะครับ สิบชุด สำหรับท่านใด ที่ สนใจนะครับที่รักตัวไหนชอบตัวไหนนะครับก็ซื้อเลยนะครับหรือว่าอาจจะซื้อตามทุกตัวนะครับก็สิบเบอร์มันก็ไม่เยอะนะครับส่วนมากมันจะออกตรงกลับบ้างก็ได้นะครับผม กลับบ้างก็ได้ และหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับแอดมินให้ ทางช่องจะให้หลักร้อยงวดนี้คือหนึ่ง หลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบน หลักร้อยบนที่จะมาได้งวดนี้ก็คือหนึ่ง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ ถ้าท่านไหน ชอบตัวไหนในนี้นะครับก็เอาหนึ่ง สาม สี่ไปจับกับสิบเบอร์นี้นะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์เลยนะครับสองตัวบนก็จะมีประมาณนี้ นะครับที่แอดมิน นำเสนอให้ดูนะครับแล้วก็จะวงเล็บนะครับก็จะเน้นไป ที่ตัวที่วงตัวเน้นนะครับก็จะมีหนึ่งห้าแปดห้า หกสี่และห้าเจ็ด ตัวรองก็จะมีหนึ่งศูนย์แปดสามแปดหกหกสองหกศูนย์ และห้าสามนะครับ วิ่งบนนะครับ วิ่งบน งวดนี้ วิ่งบนสำหรับงวด สิบหกตุลา หกหกนะครับ ให้ตัวเดียวครับ วิ่งบนหก นะครับวิ่งไปเลยครับวิ่งหก หกบน และจะให้มาดูนะครับเลขล่าง ทวนอีกนิดนึงนะครับสรุปสองตัวสิบหก ตุลาหกหก เลขล่างนะครับวิ่งล่างตัวเดียวครับแปด วิ่งล่างตัวเดียวแปด แล้วก็วิ่งบนตัวเดียวหก นะครับถ้าหกเราก็จับนี้ได้ครับ แต่ไม่รู้นะครับไม่ปักหลักนะครับว่าอาจจะมาหลักไหนอาจจะเป็นร้อยสิบหรือหลักหน่วยนะครับ มีโอกาสมาได้แต่หก วิ่งหกบนนะครับ สรุปก็จะประมาณนี้นะครับ บนสิบเบอร์นะครับ บนสิบเบอร์ ล่างก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเบอร์นะครับ ล่างวิ่งแปด แล้วก็บนวิ่งหกนะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูเข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ เมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านที่เข้ามาชม ที่ สละเวลาอันมีค่ามาชมให้กับทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ